เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าดีเจการ์ตูนเขาทำอะไรบ้างวันๆ
ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ ใจเธอยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ เปิดมา โอ้ ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปที่ใจมันร้อนมันแน่นออก ก็ยกออก ไม่เอา กำลังมัน กำลังมัน
ดูนะวันๆครับพวกเรา ดีเจ 102.70 ครับไม่ทำอะไรครับ
ฉันหน่อย ฉันเองก็เปิดละ
ฉันเองก็เปิดละ
ใจเธอยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้
โอ้ ขอดูฉันหน่อย
ฉันเองก็เปิดละ
บอกตามตรงกี่วันมาเนี่ย 4-5 วันไม่ได้ยินเพลงนี้กรอกหูจนแทบจะท่องจำยิ่งกว่าบทสวดมนต์อีกตอนนี้ มาแล้วก็
เราก็จะเต้นต่อ
<laughs> กำลัง
ไม่ไปแล้วไหมไทยชักกี้
เพราะว่า
อยู่สถานีเราก็เต้นได้
ครับตอนนี้เราเหลืออย่างเดียวครับเหลือแค่เครื่องดื่มเท่านั้นครับตอนนี้พร้อมหมดแล้วครับ มันเต้นยังไงวะ
เนี่ย
โคตรยากเลยเต้นเนี่ย
หนูก็เต้นไม่เป็น อย่าอัพลงนะ
โคตรรั่วโคตรรั่ว